สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะหน้าตากันนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆร้องเพลงตามคุณครูทีละวรรคนะคะ เพลงนี่ของฉัน นี่คือหัวของฉัน มีผมและใบหน้า มีหู มีตา คิ้ว คาง ปาก ฟัน นี่คือแก้ม นวลผ่องเฉิดฉัน นี่จมูกของฉัน คมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอ ต่อมาคือไหล่ ถัดลงไปคือแขนทั้งสอง นี่ลำตัว เอวสะโพกเป็นรอง และนี่ขาทั้งสองของฉันเอ่ย เดี๋ยวเด็กๆมาทำท่าทางประกอบเพลงนี่ของฉันพร้อมๆกับคุณครูนะคะ
นี่คือหัวของฉัน มีผมและใบหน้า มีหู มีตาคิ้วคางปากฟัน นี่คือแก้มนวลผ่องเชิดฉัน นี่จมูกของฉันคมสันไม่แพ้ใคร นี่คือคอต่อมาคือไหล่ ถัดลงไปคือแขนทั้งสอง นี่ลำตัวเอวสะโพกเป็นรอง และนี่ขาทั้งสองของฉันเอ่ย
เมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนรู้คำนำหน้าชื่อ เพศอายุไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะหน้าตากันค่ะ เด็กๆช่วยกันสังเกต บอกรูปร่างลักษณะไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ภาพแรกที่เด็กๆเห็นเป็นยังไงกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ คนแรกมีรูปร่างที่อ้วน และอีกคนมีรูปร่างที่ผอม รูปต่อไปนะคะ ภาพเด็กสองคน คนแรกจะมีสีผิวขาว และอีกคนจะมีสีผิวที่เข้มนะคะ ภาพที่สาม เด็กคนแรกจะมีลักษณะผมที่สั้น และอีกคนหนึ่งจะมีลักษณะผมที่ยาว และภาพที่สี่ เด็กผู้หญิงตัวเตี้ยนะคะ ส่วนเด็กผู้ชายตัวสูงค่ะ ค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้ ฝึกสังเกตและบอกลักษณะหน้าตาตามคุณครูไปแล้วนะคะ เรามาสรุปได้ว่า เราทุกคนมีรูปร่างลักษณะหน้าตา มีความน่ารักที่แตกต่างกันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ